เก็บกดลูกแม่นั่งรถมาไกลโพดลูก
คุณแม่
โอ้ยลูกหนูของคุณแม่
โอ้ยตายแล้ว อย่าเต้นเยอะค่ะคุณแม่คะ
ทำไมคะ
รุ่นนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วนะคะเนี่ย
โอ้ย แม่อึดอัดนางแม่นั่งรถมาตั้งโคราชนู่นน่ะ
ทำไมล่ะคะมันไกลเหรอคะคุณแม่
มันไกลนั่งรถแม่ก็เลยอึดอัดนาง
อึดอัดเนี่ยแสดงว่าอึดอัดนะคะทุกคน
ฟังภาษาโคราชรู้เรื่องไหมคะ
อันนี้คนกรุงกันทั้งนั้นเลยค่ะคุณแม่
หนูก็คนกรุงเทพค่ะมาอยู่โดนโทษ
คุณแม่คะ
ลูกหนูของคุณแม่
วันนี้ลูกหนูของคุณแม่เนี่ยปาหนันแต่งตัวสวยไหมคะแม่
สวยที่สุดเลยค่ะลูกขา สมแล้วสมแล้วที่เป็นลูกสาวของคุณหญิงหนอดทิงนางนอย
คุณแม่ค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าปาหนันเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณหญิงแม่
ไหนจ๊ะ ใช่แล้ว
คุณหญิงหนอดที่นองนอยไปที่ไหนใครได้ยินชื่อใครก็รู้จัก
ถูกต้องค่ะลูก
จะมาแต่งตัวแบบตลาดล่างเนี่ยลูกทำไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
แม่ไม่ต้องห่วงนะคะคุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับเรื่องคู่ของคุณแม่เนี่ยสอนมาตั้งแต่เล็ก
จ้ะลูก ถูกต้องลูก
ปาหนันปาหนันเนี่ยเป็นคนที่สวยโตขึ้นลูกต้องสวยมากๆแน่ๆคู่ครองของลูกเนี่ยจะเป็นคนธรรมดาไม่ได้
ยังไงจ๊ะ สุดยอดเลยลูก ไม่เอาเลยไม่เอาเลย
จะต้องเป็นเจ้าคนนายคน
ถูกต้องนะลูก
จะต้องเป็นถึงผู้นำ
ถูกต้องเลย
จะต้องมีดาวประดับบ่า
ใช่แล้วลูก
คุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ปาหนันยังไม่เปิดใจให้ใครเลยค่ะปาหนันห่วงเที่ยวอยู่
ห่วงเที่ยวเหรอลูกลูกสาวของคุณแม่เนี่ยนะปานะเนี่ยถูกอกถูกใจคุณแม่ทุกอย่างเลยแต่ว่า
คุณแม่คะ
ว่ายังไงจ๊ะ
สำหรับปาหนันไม่เคยทำให้คุณแม่ผิดหวังเสียใจอยู่แล้วแต่ว่าลูกสาวอีกคนของคุณแม่น่ะระวังไว้เถอะ
ก็นั่นน่ะสิ
ค่ะจะทำให้คุณแม่น้ำตาตกในสักวันหนึ่งเถอะ
ตายแล้ว ลูกหนูลูกหนู ลูกหนูพูดแบบเนี้ยมันต้องมีอะไรในในหรือเปล่ามีอะไรบอกแม่หรือเปล่าลูกหนู
คุณแม่ค่ะคุณแม่ไม่รู้เลยเหรอคะ
รู้ว่าไหนละจ๊ะ
ทุกวันนี้ไม่ว่าปาหนันนะออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกชาวบ้านเนี่ยติฉินนินทาคุณแม่กันให้หนาหู
ว่ายังไงลูกว่ายังไง
ว่าลูกสาวของคุณแม่เนี่ยใฝ่ต่ำ คุณแม่รู้อะไรไหมคะเพราะตอนนี้พี่วาสนาเนี่ยทำเรื่องงามหน้าแล้วค่ะคุณแม่
ทำเรื่องอะไร
ใช่ค่ะ
ทำเรื่องอะไรลูก
จริงค่ะก็พี่วาสนา ใฝ่ต่ำ ไปแอบคบค้าสมาคมกับไอ้บุญนำเด็กวัดยังไงล่ะคะ
ตายแล้วคนนี้นะไม่ได้ดังอกดังใจสักอย่างเลยเอาอย่างนี้ลูกไป
จริงคุณจริงไปไหนคะคุณคุณแม่
ก็ไปหาวิวาสนาของลูกนะสิ
แม่คุณแม่จะไปดูเหรอคะ
ก็ไปดูให้เห็นกับตาเลยว่าจริงหรือเปล่า
ถ้าอยากถ้าอยากไปดูให้เห็นกับตาเพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่ไปเองเลยค่ะเพราะว่าลูกหนูเนี่ย
ลูกหนู
มาเล่นใช่ไหมเอ่อในกรุงเทพลูกหนูจะไป
จะไปไหนจ้า
จะไปเดินเล่นตลาดกลางคืน
หนูไม่ไปกับแม่
ไม่ไปค่ะนัดเพื่อน
ฉันยังไม่เสร็จนะ
เร็วพี่ฟ้า เร็ว
คนนี้ได้ดังอกดังใจทุกอย่างมีคนเดียวก็คือวาสนาไม่เคยได้ดังอกดังใจฉันเลยวันนี้ไปเห็นกับตาอยากจะรู้ซะเหลือเกินว่าวาสนาเนี่ยทำอะไรไปดูเลย
เมื่อปาหนันบอกกับคุณหญิงหน่อผู้เป็นแม่ จึงมุ่งตรงไปยังหลังวัดย้อนกล่าวถึงหน้ายังหลังวัดท่านผู้ชมครับวาสนามีความรักกับหนุ่มที่ชื่อบุญนำเด็กวัดและช่วงการนี้พบกับน้องโฟเหนือฟ้าและน้องบิวทิติรัตน์เสียงปรบมือครับ
วันนี้สวยเป็นพิเศษเลยนะ
ปากหวานนะเนี่ย
ขอมาเปิดขอขอบิวเป็นแฟนขอควงแขนแสนสุขี ดีกว่าใคร
ไม่เชื่อว่าจะพระเอก
คนไม่ล้ม
ฟ้าที่ไว้ไฟ หยอกกัน
ก็กะแล้วกัน เชื่อเธอคนดี พี่ขอดมดอก
เราต้องยอมเร่งเก็บออก
ไม่ไหว
จริงนะจ๊ะ
เราจึงมาจ้องมองตาหน้าเวที คำพูดที่มี ฉันนี้รักเธอ
รักจริงหรือเปล่าจ๊ะพี่บุญนำ
พี่รักเจ้าจริงๆสัญญา
สัญญานะ จะสร้างสรรค์แล้วเป็นคู่ขวัญที่สดใส
ไม่แพ้ใครจะปกป้องใจให้พักดี
ไม่พอไปทิ้งให้โรยลา
เชื่อเธอคนดีไม่มีใจดำ
จำจำจำในถ้อยคำจนอาจา เมื่อได้ผูกสัมพันธ์เหมือนดังสวรรค์ ให้นภา
เราจึงมาต้องมองตา หน้าเวที
คำพูดที่มี
ฉันนี้ รักเธอ
และแล้ววันนี้เจ้าโฟก็ไม่ลืมเนื้อเหมือนที่ผ่านมา ไม่นำซับ
บัดสีที่ซัก
เฮ้ยเฮ้ย
แม่
ใจเย็นเพื่อน
มึงมึงอย่านะมึงอย่านะ
มึงเป็นใคร มึง มึงเป็นใครมาต่อยตบหน้าเพื่อนกูฮะ
มึงอย่านะมึงอย่ามาเล่นกับคนโคราชนะ
อืมทำไมจะเล่นไม่ได้คนโคราชใหญ่กว่ามึงกูก็เล่นมาแล้ว
ใช่
หมายถึงว่าพวกศัตรู
ของแค่หรอกนะ
อ๋อ
นี่ขอบคุณ
ไปรับรางวัล
ขอบคุณมากนะที่มีให้กับน้องโฟและน้องบิวนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้เป็นอย่างสูงนะครับวันนี้น้องโฟกับน้องบิวก็เดินทางมาไกลจากจังหวัด พระนครศรี
ใช่
โคราชนะอะไรวะพูดอะไรพูดเนี่ย ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้น้องโฟก็มีช่องสำรองได้ครับผม
ช่องอะไรฮะช่องอะไร
โดน โดนบล็อกไว้ไม่เจ็ดวันเลย
โดนบล็อกไลฟ์ไปแล้วนะครับเนื่องด้วยว่าพูดตูดกลางต่อต่อ ก็เลยโดนบล็อกไลฟ์อะไรนั่นเขาถอดหางทำไมนะ อ๋อมันหลุดโอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
มาครับมาก
ขอบคุณครับ
ใครมาขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับกูไม่ได้หรอกกูเดินไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวมึง
เออ โอ้โห ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มีให้กับน้องโฟนะน้องโฟอาจจะแบบเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับแล้วก็พูดช้าไปหน่อยนะครับผม
ขอบใจมาก
ไม่เป็นไรเราช่วยๆกัน มึงเป็นใครมาอ่านมึงใครอะไรวะ
อ่ะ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 
งงมาแล้วอะไรวะเนี่ย
งามหน้าไหมล่ะ
คุณหญิงแม่
ทำไม
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
แหม เข้าข้างจังเลยนะผู้ชมผู้ชายเนี่ย
แม่ทำไมแกสักตัวเองไว้ข้างหลังนะ
ทำไมกูตักไว้ไว้ไว้กันอะไรรู้ไหม
อ๋อไม่ใช่ กันอะไร
กันหมาถาม
แล้วไป
ไอ้บุญนำ มึงทำอะไร ฮะ
ผมบุญนำ รักวาสนาด้วยใจจริงถึงจะเป็นเพียงแค่เด็กวัดเด็กวา
ตาย
แต่ก็ขอสัญญาว่าจะดูแล วาสนาเป็นอย่างดีเลยครับแม่
ทุย มึงรักลูกสาวกูวาสนาอย่างนั้นเหรอวะ มึงไม่เคยสำเนียกดูตัวเองเลย มึงอ่ะเป็นเพียงแค่เด็กวัดเด็กวา นอนศาลาห่มผ้าผี สมควรที่จะมีเมียหมา
น่ารู้ได้ไงว่าแสดงว่าวันนั้นกูทำตูดโผล่แน่เลย
อย่าว่าพี่บุญนำเลยนะจ๊ะ ทำไม ไม่ต้องมาห้ามแม่ ไม่ดูหรือยังไงงามหน้างามตาไหม เป็นถึงลูกสาวคุณหญิงหน่อจริงนองนอง ไฟต่ำเนี่ยมาคบกับไอ้พวกเด็กวัดเด็กวา ทุกวันนี้นะมึงรู้ไหม มึงโน่นมึงยังกินข้าวก้นบาทหลวงตาอยู่เลย มีปัญญาอะไร มีปัญญามาดูแลลูกสาวกูได้ไหม หัดตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาหัวตัวเองบ้างนะมึงเป็นใครลูกสาวกูเป็นใคร มึงรักลูกสาวกูมากอย่างนั้นเหรอวะ
ครับแม่
มึงจำคำพูดของกูคุณหญิงหน่อไปด้วย ต่อให้มึงมียศถาบรรดาศักดิ์ มีเงินทองกองมากมายมากเท่าไหร่แล้วล่ะก็ กูคุณหญิงหน่อก็ไม่ยกลูกสาวให้มึงไว้จำไว้ กลับบ้าน
โธ่ วาสนา
จะลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงตอนจบเนาะ
หัว